ไหม ด้วยผัสสะของเราเอง พระองค์จึงบอกผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม อยากสร้างกรรมดีก็สร้างผัสสะที่ดี สัมผัสดีๆฟังดีๆ นะได้กลิ่นดีๆนะทุกอย่าง อายตนะ นะสัมผัสในสิ่งที่ประเสริฐหมด นี่ นั้นเราสร้างกรรมได้นวกรรมกรรมใหม่คือผัสสะในปัจจุบัน กายนี้คือกรรมเก่าของเธอ แก้ไม่ได้ละ อันนี้กรรมเก่า สมัยเราอาจจะเป็นเทวดาเพิ่งตายมา ก่อนตายกำลังนึกคิดเรื่องอะไรคิดพัว ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์นี้กายนี้เป็นกรรมเก่าสมัยเมื่อชาติที่แล้วของเราที่เป็นเทวดา หลังจากตายมา กรรมใหม่ที่จะสร้างคือสัมผัสหรือผัสสะใหม่ณปัจจุบัน เป็นนวกรรมคือกรรมใหม่ปุราณกรรมคือกรรมเก่า นี่คือเรื่องระบบของกรรม นะ และพระองค์ยังอธิบายเรื่องกรรมอีกว่า กัมมังเขตตังกรรมคือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช นะ เมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืชความสดของเมล็ดพืช คือความอยาก อวิชชาเพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของสัตตนังคือผู้ยึดติด มีตัณหาความอยากเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ นะเรากำลังคิดพยาบาท นะเป็นธาตุอันซาม วิญญาณไปตั้งอยู่คือจิตเราไปรู้ไปคิด กามาภโวเกิดขึ้น กามาภพเกิดขึ้น กามาภพ แบ่งเป็น นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามาภพ แบ่งเป็นอีกห้าชั้นลงไปอีก นะ ถ้าธาตุ ปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่ รูปภโวเกิดขึ้นรูปภพเกิดขึ้น ธาตุปานกลางมีอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่ทำสมาธิฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ อารมณ์ของเขานั้นเป็นธาตุปานกลาง ตายไปเขาจะไปเป็นพรหมกายิกานังเทวานังอาภัสสระสุภกินหาเวหภละ ธาตุปราณีต นะ ธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอยู่ อารูปภพเกิดขึ้น ภพสามเกิดด้วยเหตุอย่างนี้ นะอาศัยกรรมที่วิญญาณไปตั้ง เจริญงอกงามมา ได้ภพนี้แล้ว ได้อัตตาอัตภาพในนั้นแล้ว งั้นผู้ยึดติดเปลี่ยนอัตภาพไปเรื่อยๆวันนี้เป็นมนุษย์ชาติที่แล้วเป็นเทวดามาตายมาเป็นมนุษย์ มนุษย์ทำไม่ดีลงไปเป็นเดรัจฉาน เดรัจฉานซ้ำอยู่สักล้านสองล้านปีกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่หรือไปเป็นเทวดาก็วนไปวนมากันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเวลาได้พบที่ดีโยมก็สุขสบาย เวลาตายไปก็ลืมตกไปนรก ก็ทุกข์ไม่เอาแล้วทุกข์ไม่เอาอีกแล้วนะ พอตายจากสัตว์นรกลืมอีกมามาเป็นมนุษย์ทำชั่วต่ออีกนะเพราะไม่ได้สดับในธรรมะของอริยะ นั้นถ้าโยมได้สดับในธรรมะของอริยะคือพระศาสดา โยมก็จะเห็นภาพรวมของชีวิตที่เกิดมา พอเห็นภาพรวมของชีวิตที่เกิดมาโยมก็จะเลือกได้ ว่าโยมจะเดินยังไง จะใช้ชีวิตยังไง จะใช้ชีวิตให้ข้างหน้าไปอยู่ข้างล่างหรือข้างหน้าไปอยู่ข้างบน ชีวิตนี้เลือกได้ นะ และถ้าเรารู้ธรรมะพระศาสดาแล้วเราเลือกเกิดได้ โยมอาจจะเคยได้ยินว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ นั่นคือปุถุชนนะเลือกเกิดไม่ได้ แต่พระองค์บอกเลยโสดาบันเนี่ยเลือกเกิดได้ โสดาบันที่ไปเกิดอยู่เทวดาจะเลือกเกิดในครรภ์มารดาได้ว่า อยากจะมาเกิดในตระกูลกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลข้าบดีมหาศาล เลือกได้หมด ชีวิตเลือกเกิดได้เห็นไหม ถ้าเราไปฟังคำของคนเขลา เราก็จะคิดว่าชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ นะ วันนี้เรามีธรรมะพระศาสดาเราเราเลือกได้ถ้าเราสร้างกรรมที่เหตุปัจจัยจะได้ปลายทางคือ ความเป็นกษัตริย์มหาศาล เราก็จะได้